สมน้ำหน้าเว้ยไม่ใช่ความผิดฉันหรอก
เฮ้ยคุณ คุณเป็นยังไงบ้างอะโอเคไหม คุณกินน้ำก่อนนะคะ คุณ คุณเป็นยังไงบ้างอะ คุณได้ยินฉันไหม
คนไข้เคยประสบอุบัติเหตุ สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก ทำให้ความจำบางส่วนหายไปชั่วคราว ยังไง ญาติควรดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ หมอขอตัวก่อน
ฉันใช่ญาติเธอที่ไหนล่ะ เธอมีพ่อมีแม่หรือใครที่รู้จักพอจะมารับเธอได้บ้างไหมอะ เงียบทำไม เธอไม่มีเหรอ บ้าปะเนี่ย
ฉัน ความจำเสื่อมอะ
เออว่ะ จริงด้วย แล้วจะเอาไงต่ออะทีเนี้ย
อะไรอ่ะคุณ
คุณรับไว้เถอะ เผื่อคุณจำความได้ขึ้นมาจะได้มีตังค์นั่งรถกลับบ้าน ฉันขอตัวก่อนนะ
เอ้ย อย่าทิ้งฉันได้ไหมอ่ะ ฉันขอไปด้วยได้ไหม
อ่ะ เอาไป ฉันยังไม่อิ่มเลย
ออกไป
เตย
เรียกชื่อทำไม กลัวจำไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย พวกฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่เห็นแล้วมันน่าหมั่นไส้อ่ะ
ฮะ หมั่นไส้ ก็แค่นั่งเอง ฉันยังไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เลยนะ
ทำไมจะไม่สร้าง ก็เธออะพาขอทานมานั่งใกล้บริษัทฉัน
พี่โฟน
อ้าวเฮ้ย พูดแบบนี้ได้ไง ก็แค่นั่งพัก มันผิดกฎหมายนักหรือไงฮะ
เอ้ยคุณอย่ามีเรื่องเลย ฉันขอ
เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมวิกกี้ จะว่าไปเนี่ยชีวิตเธอเนี่ยก็ไม่ต่างจากเดิมเลยเนาะ แล้วนี่ใครอะเพื่อนเหรอ ตกอับถึงขั้นมานั่งคบขอทานเลยว่างั้น
ปากดีนะ เจอหมัดหน่อยแล้วกัน
คุณ อย่ามีเรื่องเลยนะ เราไปกันเถอะ ฉันขอตัวก่อนนะ ไปเถอะคุณ
ไปได้ก็ดี ชิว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 
ได้ข่าวว่าบริษัทเธอเนี่ยจะไปเสนองานกับ JPC Group นี่ ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะ
บริษัทที่รายได้ต่ำอย่างเธอเนี่ย คงไม่มีใครกล้าลงทุนด้วยหรอกนะ
JPC Group โอ๊ย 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 สวัสดีค่ะ JPC Group ของเราเป็นบริษัทส่งออกและนำเข้าสินค้า
คุณ คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณ
คุณ คุณ คุณ เป็นไง ฉันเท่ไหม
เท่ เท่สุดๆไปเลย
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ฉันว่าไปชุดนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมอะสิ คุณไปเปลี่ยนชุดใหม่แล้วกันนะ
เฮ้ย นี่ อย่ามาแตะต้องคนของฉัน
โอ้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 
อยากมีเรื่องก็ไม่บอก เดี๋ยวจัดให้
คุณออกไป อยู่ห่างจากตัวฉันไว้
คุณ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะสู้ไหวเหรอ
สบายมาก
เฮ้ย โอ้ยเออ
สวัสดีค่ะ JPC Group ของเราเป็นบริษัทส่งออกและนำเข้าสินค้าวัตถุดิบอาหารทะเล รายใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก สินค้าของเราล้วนแต่ถูกคัดสรรมาอย่างดี และมีมาตรฐานสากลรองรับ ถ้าหากพวกคุณร่วมลงทุนกับบริษัทของเรา ดิฉันการันตีได้เลยว่า พวกคุณมีโอกาสเติบโต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนค่ะ นี่ฉันเป็นประธานเหรอวะเนี่ย
คุณไหวไหมอะเรารีบไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ เดี๋ยวจะไปสาย
ไปเอ้ย เดี๋ยวก่อนคุณ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ถ้าได้งานของ JPC Group แล้วก็
นี่พวกเธอยังกล้ามาอีกเหรอฮะ
นั่นสิแล้วนี่ไปเช่าชุดที่ไหนกันมา น่าสมเพชจริง
ไม่จำเป็นต้องเช่า เพราะว่าฉันมีเงิน
ๆ มันน่า
ก็พอตัว
กลับไปเถอะ อย่าไม่เสียเวลาเลย เพราะยังไงพวกเธอเนี่ยก็แพ้อยู่ดี
แน่ใจเหรอว่าจะชนะ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะอยู่ ใครจะไป
ปากดีนะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ เสียงดังโวยวายไปถึงข้างนอก
ก็ยีนี่สิคะ พาขอทานนี่มาที่บริษัทของคุณ แบบนี้ให้เสนองานไม่ได้นะคะ
แม่
เป็นไงบ้างลูก ลูกหายไปไหนมาตั้งนาน แม่ให้คนไปตามหา ก็ไม่มีใครเจอลูกเลย
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย ฉัน ฉันงงไปหมดแล้ว
ก็หมายความว่าฉันเป็นลูกสาวของประธานบริษัทนี้ยังไงล่ะ ทีนี้พวกเธอสองคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป แม่คะ ลูกขออนุญาตปฏิเสธการร่วมธุรกิจทั้งหมด รวมไปถึงธุรกิจรายย่อยที่มีชื่อบริษัทนี้ด้วยนะคะ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะครับเออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะไม่ทำกิริยาแบบนี้แล้วครับ ให้อภัยผมด้วยนะครับ
มันสายเกินไปแล้วล่ะค่ะ เชิญพวกคุณออกไปได้แล้ว
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ แม่คะ ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนที่ช่วยลูกเอาไว้ พอดีว่าเขาต้องเสนองานกับบริษัทของเรา แม่ช่วยรับเขาไว้เถอะนะคะ
แม่ตามใจลูกเสมอ ขอบใจเธอมากนะ ที่ช่วยลูกของแม่
แต่ว่าฉันอยากให้ดูที่ผลงานมากกว่าค่ะ ฉันไม่อยากให้เรื่องบุญคุณเป็นผลต่องาน
แค่หนูเป็นคนดี ใครๆก็อยากร่วมงานกับหนู
ไม่ใช่แค่ร่วมงานนะแม่
ลูกพูดอะไรอะ
ก็เนี่ย คนของใจลูก แม่ติดอะไรไหมอะ
แม่ไม่ติด แม่ปลื้มมากเลยแหละ
เธอมันบ้าอะ